มา มาครับ กราบสวัสดีครับผม มื้อนี้ได้แกงขี้เหล็กครับผม มื้อนี้มากินเหล็ก มื้อนี้มากินเหล็ก แกงขี้เหล็กใส่ผักขาใส่ไข่มดแดงครับผม ปู๊ย หนังเป็นหนังครับผม หนังซอยหน่อยๆ บ่ต้องซอยคำใหญ่ครับผม เฮาเน้นสด แซ่บๆครับผม มาเด้อครับเด้อ กินข้าวนำกันบัดนี้ อืม เนียงๆจักหน่อย คือเก่าครับผมมื้อนี้ เปียกมอดยอด อาบน้ำแล้วครับมื้อนี้ หันเปียกแล้วตอนนี้ <laughs> นี่ครับผม มาเลยครับเด้อ อืม อ๋อ ฮ้อน เอาลงจากเตาใหม่ๆครับ อืม แซ่บดีครับผม แกงผักขี้เหล็กครับผม ใส่หนัง ใส่หนังงัว เป็นจั่งใดแน่นอทางไผก็ได้ ฝนตกแล้วบ่ครับ ทางนี้ลุ้นท่าฝนอยู่นี่เป็นเดือนนะ ถ้ากินข้าวแลงครับผม ข้าวก็ยังไม่ไหม้ครับผม ร้อนๆเลย เนี่ย แกงขี้เหล็กยังอายตวนๆนี่ครับ มาครับ เป็นไรครับผม แกงใส่ผักขาครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวม้วนดีๆก่อนครับ อืม หักเครื่อง อืม มาตอมฮอดยามกลางคืนครับผม จะแม่นเพิ่นมักตอม เปลี่ยนกะกันบ่หือ อืม หนังกึดกึดกึดเลยครับ บ่ได้ต้มเปื่อยแห้งนะครับ เอาพอดีพอดี พอได้ยำครับผม กึบกึบกึบเลย อู้ สุดยอดครับผม ของกินก็ฮ้อน อากาศก็ฮ้อน ตื่มกันหลายเนาะครับเนาะ บ่ได้หาพัดลมมาเปิดด้วยมื้อนี้ อ่า นะครับ โอ้ หนังหลายอยู่เด้ครับ หนังด่วนๆเลย มาครับ อีกคำครับผม นี่ แถมเท่าน้อยเพิ่นลงไปอีก ครับ เออน่าเข้าใจครับ ปิดกล้องปิดกล้องครับผม ไป พอสำนี้นะครับเนาะสำหรับคลิปในวันนี้ครับผม ขอฝากเพียงเท่านี้ขอกราบขอบพระคุณนะครับผมที่เขามาแวะเยี่ยมแวะยามมาแวะชมบ่าวไมค์นะครับขอบคุณหลายๆครับผมไปขอฝากเพียงเท่านี้มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ อยู่ดีมีแฮงโชคดีมีชัยเบิดทุกผู้ทุกคนครับ